Best Practice โรงเรียนรักสิ่งแวดล้อม สานต่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ด้วย 5P Model 5P Model เป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาสิ่งแวดล้อมศึกษา ให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืน จุดประสงค์ของการดำเนินงาน เพื่อให้โรงเรียนมีระบบการบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อมที่มีประสิทธิภาพ ครู ผู้บริหาร และบุคลากร มีความรู้ความเข้าใจด้านสิ่งแวดล้อม โรงเรียนมีหลักสูตรสิ่งแวดล้อมศึกษา และมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ที่เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ สร้างภาคีเครือข่ายในการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อม และเพื่อให้นักเรียนมีความตระหนัก และมีเจตคติที่ดีต่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โรงเรียนมีเป้าหมายในการพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อมศึกษาอย่างเป็นระบบ โดยในด้านเชิงปริมาณ มุ่งเน้นให้ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทุกคน ได้รับการพัฒนาให้มีความรู้ความเข้าใจด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา ขณะเดียวกัน นักเรียนทุกคนจะต้องได้รับการเรียนรู้ตามหลักสูตร และกิจกรรมเสริม มีโอกาสเข้าถึงสื่อนวัตกรรม และแหล่งเรียนรู้อย่างทั่วถึง รวมถึงได้รับการส่งเสริมให้ตระหนัก และมีเจตคติที่ดีในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยอย่างน้อย80%ของนักเรียน ต้องมีความรู้ ทักษะ และเจตคติที่ดีตามเกณฑ์ที่โรงเรียนกำหนด ในด้านเชิงคุณภาพ โรงเรียนจะต้องมีระบบการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมศึกษาที่มีประสิทธิภาพ มีหลักสูตร กระบวนการเรียนรู้ และสื่อที่เหมาะสม มีภูมิทัศน์และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการศึกษา ตลอดจนการส่งเสริม มีส่วนร่วมของบุคลากร ชุมชน และภาคีเครือข่ายในการขับเคลื่อนงานสิ่งแวดล้อม นักเรียนมีจิตสำนึกและทัศนคติที่ดี และมีบทบาทในการร่วมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม อย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืน ขั้นตอนการดำเนินงาน การออกแบบผลงานนวัตกรรม โดยใช้วงจร Deming Circle หรือ PDCA Plan Do Check Act ขั้นตอนที่ 1 วางแผน Plan สร้างความเข้าใจให้แก่ผู้บริหารและครูบุคลากร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้รับรู้เกี่ยวกับ 5P Model รวมทั้งวัตถุประสงค์ ผลลัพธ์ที่คาดหวัง และบทบาทของผู้มีส่วนร่วมเกี่ยวข้องทุกฝ่าย สำรวจรายละเอียดและวิเคราะห์ข้อมูลตามสภาพปัจจุบัน และจัดสรรทรัพยากรและงบประมาณตามแผนงาน ขั้นตอนที่ 2 ปฏิบัติ Do ปฏิบัติงานตามแนว 5P Model ดังนี้ P Policy การกำหนดนโยบายและการจัดการ มีแนวคิดที่สำคัญคือ การกำหนดนโยบาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมายและวัตถุประสงค์ แผนงานโครงการด้านสิ่งแวดล้อม การบริหารจัดการบุคลากร งบประมาณ ทรัพยากร และหลักสูตรสถานศึกษา P People การพัฒนาครู บุคลากร และนักเรียน มีแนวคิดสำคัญคือการสร้างองค์ความรู้ ความเข้าใจ ทักษะกระบวนการ สร้างความตระหนัก และเจตคติที่ดีต่อสิ่งแวดล้อม P Process การจัดกระบวนการเรียนรู้ คือการจัดกระบวนการเรียนรู้สิ่งแวดล้อมศึกษาในรายวิชาเพิ่มเติมสิ่งแวดล้อมศึกษา กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และกิจกรรมเสริมหลักสูตร การพัฒนาสื่อการเรียนรู้ และนวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อม P Place การสร้างพื้นที่เรียนรู้ มีแนวคิดสำคัญคือ มีการจัดการภูมิทัศน์ที่เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ พัฒนาแหล่งเรียนรู้ และมีการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน P Partnership การสร้างภาคีเครือข่าย คือสร้างการมีส่วนร่วมของผู้บริหาร ครู บุคลากร นักเรียน ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และขยายภาคีเครือข่ายในการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อม กับหน่วยงานอื่น ๆ ขั้นตอนที่ 3 ตรวจสอบ เช็ค ติดตามตรวจสอบประเมินผลอย่างต่อเนื่อง รับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างผู้บริหาร ครู บุคลากร นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ขั้นตอนที่ 4 ปรับปรุง Act การนำผลการประเมินมาใช้ในการปรับปรุง วิเคราะห์ปัญหาและสาเหตุ ผลการดำเนินงานที่เกิดตามจุดประสงค์ โรงเรียนมีระบบบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมที่ชัดเจน ผู้บริหาร ครู และบุคลากร มีความรู้และจิตสำนึกที่ดีในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม นักเรียนได้รับการเรียนรู้จากหลักสูตร และนวัตกรรมที่หลากหลาย มีแหล่งเรียนรู้ และภูมิทัศน์ที่เอื้อต่อการศึกษา เกิดความร่วมมือจากชุมชน และภาคีเครือข่ายในการสนับสนุนกิจกรรมสิ่งแวดล้อม และนักเรียนมีพฤติกรรมรักสิ่งแวดล้อม ตระหนักรู้ และมีเจตคติที่ดี พร้อมทั้งเกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในตนเอง ผลสัมฤทธิ์ โรงเรียนพัฒนาครู บุคลากร และหลักสูตรสิ่งแวดล้อมศึกษาอย่างมีระบบ นักเรียนเรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริง มีจิตสำนึกและพฤติกรรมที่ดีด้านสิ่งแวดล้อม พื้นที่โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้เชิงนิเวศ และได้รับความร่วมมือจากชุมชน และภาคีเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง ประโยชน์ที่ได้รับจากนวัตกรรม โรงเรียนมีระบบบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ หลักสูตรชัดเจน นักเรียนเรียนรู้จากแหล่งจริง ชุมชนมีส่วนร่วม และนักเรียนมีพฤติกรรมที่รักสิ่งแวดล้อม พร้อมเป็นผู้นำในโรงเรียนและชุมชน